สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีการแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมในสไตล์ของผมครับ <laughs> สไตล์ของผมเองผมก็แพ็คมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เมื่อวานนั่งแพ็คไปได้รอบหนึ่งแล้วแล้ววันนี้มาแพ็คต่อครับมันจนเกือบจะเสร็จแล้วแต่ว่าผมยังไม่มี BMS เลยครับสั่งจากร้านต่างประเทศมาไม่มาส่งสักที ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่เขาเรียกแบตไมโครวาตครับเป็นแบตซอง ไมโครวาตครับก้อนหนึ่งจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์ครับ 3.7 โวลต์ถ้าชาร์จเต็มจะอยู่ที่ 4.2 โวลต์ครับ เป็นแบตซองครับ 3.7 โวลต์แล้วก็ความจุอยู่ที่ 20 แอมป์ครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่า 20 แอมป์จริงหรือเปล่านะ ก็มันไม่มี Data ไม่มีข้อมูลอะไรบ่งบอกเลยว่า 20 แอมป์จริงหรือเปล่า แต่ว่าร้านเขาบอกมา 20 แอมป์ครับแล้วผมก็ลองดูเทียบกับร้านอื่นก็น่าจะ 20 แอมป์แหละ เพราะว่าผมดูตัวถ้ามันมีหน้าตาแบบนี้เป็นแบบ 15 แอมป์อ่ะ ถ้า 15 แอมป์อ่ะหน้าตามันเหมือนกันเลยนะ หน้าตามันคล้ายๆกันเลยแต่ว่าไอ้ตรงขั้วเนี่ยแค่นั้นแหละถ้า 15 แอมป์มันรู้สึกว่าขั้วมันจะเล็กกว่า แค่นั้นแหละที่ผมเห็นข้อแตกต่างกันนะ ผมก็เลยมโนเอาเองแล้วกันว่าตัวนี้มันน่าจะ 20 แอมป์ตามคนขายแหละ โอเคก่อนหน้านี้ผมก็ทำการ balance แบตไว้แล้วครับ balance ผมก็จะเอามาเรียงขนานขนานเนี่ยแล้วก็เอาปากคีบมาหนีบหนีบหนีบไว้ให้ดูในคลิปก่อนนะที่ผม balance ไว้อะพอ balance เสร็จแล้วตอนนี้ผมก็จะมาแพ็คละ มาแพ็ค นี่ผมก็แพ็คมาได้ส่วนหนึ่งละ นี่ครับแพ็คมาได้ ชุดหนึ่งละมันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่มันยังไม่เสร็จหรอก ก็วิธีการแพ็คนะครับก็ให้เอาขั้ว เราต้องการ 72 โวลต์ใช่ไหมล่ะ 72 โวลต์วิธีการแพ็คเราก็ต้องเอามาต่ออนุกรมกันครับ โดยแบตพวกนี้ผมก็จะเขียนขั้วบอกไว้แล้วเห็นไหม ผมวัดแล้วผมก็เขียนขั้วบอกไว้ขั้วบวกขั้วลบ แล้วทีนี้ผมก็จะเอามาต่ออนุกรมกัน แต่ทีนี้วิธีการเชื่อม การบัดกรีติดนะผมจะใช้หัวแรงในการบัดกรีนะแล้วผมก็จะพับเอาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนนี้ผมทำเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะแปะเทป กันความร้อนไว้เพราะว่า กันมันช็อตกับเทปกันความร้อนนี่มันก็โอเคในระดับหนึ่งครับมันหนาดิ ผมก็จะกันมันช็อตไว้ก่อน มันเป็นฟิล์มครับฟิล์มกันความร้อนแล้วมันก็กันไอ้นี่ได้ระดับหนึ่ง กันช็อตได้ด้วยครับผมก็เอามาพันไว้เนี่ยมันเป็นฟิล์มสีทองไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรรู้สึกว่าจะเป็นฟิล์มกันความร้อนอะไรสักอย่าง ส่วนแบตนี่ครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการ ต่อกันใช่ไหม ก็ ถ้ามันอย่างนี้ก็คือขั้วบวกมันอยู่ฝั่งนี้ถ้าตัวนี้บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่บวกอยู่นี่เราต้องเอาขั้วลบของไอ้ตัวนี้ เอามาต่อฝั่งนี้ครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องวางประมาณนี้ครับ ก็บางคนเขาก็ตัดนะบางคนเขาก็จะซื้อแผ่น PCB อะไรมาเลยแต่ว่าผมขี้เกียจซื้อแล้วแล้วก็ขี้เกียจตัดด้วยผมก็จะทำการอย่างนี้ครับเอามาบีบให้มัน ขนานกันก่อน นี่ บีบให้มันแบบพอจะติดกันอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะ นี่นะบีบให้มันเกือบจะติดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ผมก็เอาตะกั่วมาใส่ก่อน นี่ครับ เอาใส่สัก3จุดครับวิธีประกอบของผมนะแต่ช่างคนอื่นประกอบผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำไง ผมจะเอาตะกั่วมาใส่งี้3จุด 1 2 3ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแล้วก็บนนี้ด้วยบนนี้อีก3จุดนะให้มันตรงกันอะ3จุดก็ตรง ซ้ายกลางแล้วก็ ขวานี่เห็นไหม ผมจะเอาตะกั่วมาแปะๆไว้อย่างนี้แล้วพอมันเอามาวางครับ มันก็จะพอดีกัน นี่มันก็จะพอดีพอไอตะกั่วตรงแต่ละจุดอะมันจะพอดีกันครับผมก็จะเอามาวางประมาณนี้ แล้วผมก็กดให้มัน ชิดๆกันแล้วทีนี้ผมก็หาอะไรมันหนีบซะหน่อย ผมก็เอาปากคีบ สักอันหนึ่งหรือแล้วแต่พวกคุณเลยแล้วกันว่าถ้ามีอะไรอะเอามาหนีบซะหน่อยแต่ก่อนที่จะหนีบแนะนำให้เอาฟักครับ ฟักตัวเนี้ย มันจะช่วยประสานดิมันจะช่วยประสานเราก็เอามาช่วยทาสักนิดหนึ่งแค่นั้นแหละ ทามันสักนิดหนึ่งเนี่ยมันจะติดง่ายมากเลยครับเนี่ยทาแค่นี้แหละ แล้วก็ นี่ครับเอามาหนีบไว้มันแล้วแต่คนทำนะแต่ผมทำงี้มันก็ดูสะดวกดีแล้วผมก็จะบัดกรีข้างบนนี้นิดหนึ่งเพื่อเหมือนว่าให้มันช่วยระบายความร้อนนะครับ เนี่ย มันอาจจะเปลืองตะกั่วนิดหน่อยนะ เนี่ยแล้วทีนี้ผมก็จะเอาครีมครับ ผมก็จะเอาครีม เอาครีมไปไว้ไหนหรอวะ เดี๋ยว ผมก็จะเอาครีมมาหนีบอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวนะผมจะใช้ครีม ก็ค่อยๆทำไปครับ เนี่ย เอาครีมมาหนีบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันติดกันนะ แล้วก็โอ้บัดกรีเข้าไปเลย แล้วทำให้ดูพอดีมันถ่ายทำด้วยแล้วกล้องมันเกะกะไปนิด นี่นะวางให้มันติดกันนะแล้วก็เอาครีมหนีบครับ นี่หัวแรงแนะนำให้ใช้หัวแรงดีๆครับลงทุนซื้อหน่อย แค่นี้ ติดแล้ว แต่นี่มันติดแค่มุมเดียวแต่ว่าผมทำไว้3จุดเลย เนี่ย นี่ครับ จริงๆแล้วแต่คนทำนะครับแล้วจะทำยังไงแต่ผมใช้สูตรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่มันก็ติดดิ แค่นี้จริงๆมันก็ติดแล้วแหละแต่เดี๋ยวผมจะเอาให้มัน ติดดีกว่านี้หน่อย เนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามันมีไอ้ฟักที่ผมใส่ไปเมื่อกี้อ่ะมันจะช่วยประสานให้มันติดดีมากเลย แค่นี้แหละติดดีละ แล้วทีนี้ พอมันติดดีเรียบร้อยแล้วผมจะใช้สูตรอย่างนี้อีกรอบหนึ่งบางคนเขาไปตัดสั้นนะ ผมจะใช้ครีมนั่นแหละดัดมัน มันไม่ร้อนหรอกเนี่ยมันเย็นแล้ว ผมก็จะดัดมัน พับมันอะพับให้มัน แน่นขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง พับครึ่งมันอะ แล้วแต่คนแล้วกันนะครับจะทำแบบไหนแต่ว่าถ้ามันพับแล้วข้อเสียคือมันจะแกะยากครับ แต่ผมแพ็คแล้วก็คงไม่แกะแล้วแหละ คงจะไม่แกะออกมาโมใหม่แล้วแหละแต่ผมว่าอันนี้มัน20แอมป์ไงผมว่าจะทำ40แอมป์อะ รถผม รถจักรยานไฟฟ้าผมจะใส่สัก40แอมป์แต่ว่าถ้าผมทำ40แอมป์ผมว่าผมจะประกอบขึ้นมาอีกลูกหนึ่งแหละ บางทีก็อาจจะไว้สลับอะไรกันอย่างเงี้ย โอเคเนี่ยพอผมพับอย่างนี้แล้วผมก็บีบนี่เอาครีมคอม้า มาบีบให้มันง่ายๆหน่อย ให้มัน แน่น ให้มันติดถึงกัน แค่นี้เองครับ เนี่ย แค่นี้มันก็แน่นแล้ว ถ้าเราบัดกี้เฉยๆแล้วเราไม่พับอ่ะบางทีกระแสแบตพวกนี้มันกระแสมันสูงไง แล้วมันอาจจะกระแส แบบ เขาเรียกอะไรวะกระแสมันไหลไม่สะดวกอะครับ มันอาจจะเกิดความร้อนก็ได้ถ้าหน้าสัมผัสมันไม่ดีอะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละ ง่ายๆอย่างนี้แหละบัดกี้เสร็จแล้วก็พับไปเลย พับให้มันติดไปเลย แล้วก็เอามาห่ออย่างนี้ไว้ก่อนห่อกันช็อตไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอ BMS มาเมื่อไหร่ก็ค่อย เอามาประกอบกันอีกทีหนึ่ง เนาะ เนี่ย ตอนนี้ก็ประกอบได้กี่เซลล์แล้วก็ไม่รู้มันจะอยู่ประมาณกี่โวลต์แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองวัดดูกันนะ ไม่ต้องวัดดูหรอก ก็จะให้ดูแล้วกันตอนนี้ก็ประกอบมาโอ้หนักมากเลยว่ะมันก็ พอประมาณอยู่แล้วแหละครับก็เป็นวิธีการประกอบง่ายๆครับ กับการประกอบ กับการบัดกี้ดิบัดกี้ขั้วผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงกัน ผมก็ดูเขาก็ทำกันประมาณนี้แหละ ก็ลอกๆเขามาเนี่ยแหละครับโอเคเดี๋ยวผมก็ประกอบให้มันเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมรอ BMS อยู่ BMS ผมสั่งมาแค่ตัวแค่40แอมป์แค่นั้นนะ 40 แอมป์เหมือนว่า 40 แอมป์ที่จ่ายกระแสได้ต่อเนื่องอะแล้วแต่ว่าถ้า peak มันได้ 100 แอมป์อยู่ สั่งมาจากจีนอะตัวต้อง600 700ของยังไม่ส่งสักทีรอมานานแล้ว ก็รอกันอยู่ครับส่วนกล่อง ผมไปสั่งไอ้นี่มาเว้ย สั่งกล่องกระสุนทหารน่ะ ผมลองคำนวณขนาดละ มันน่าจะใส่ได้อยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอของมาถึงก่อน แล้วผมจะเอาแบบชุดนี้แหละไปใส่เพราะว่าบางทีผมว่ากลัวมันระเบิดเหมือนกันนั่นแหละ ผมก็เลยต้องการห่อมันด้วยกล่องเหล็กหรือกล่องอะไรมันด้วยดีกว่าเพราะว่าถ้าห่อด้วยท่อหด PVC อย่างเงี้ยอย่างเดียวอะบางทีมันก็ ห่อด้วยท่อไอ้นี่อย่างเดียวอะผมยังดูว่ามันยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับเพราะว่าบางทีเราขับรถขับอะไรอะ ถ้ารถเราล้มมันอาจจะเกิดมีการกระแทกได้ครับเราก็ safety กันหน่อยดีกว่าเนาะ โอเคครับนี่แหละก็เป็นวิธีการบัดกรีง่ายๆครับสไตล์ผมเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ